สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมณรงค์ที่บริษัท SOMYONG CARCENTER นะครับวันนี้เอารถคันสวยๆมาให้ลูกค้าได้ชมกันนะครับคันนี้เป็น TOYOTA HILUX REVO Smart Cab 2.4 Z Edition ปี 2021 นะครับคันนี้เปิดราคาเลยก็แล้วกันนะครับคันนี้ขายอยู่เพียง 399,000 บาทเท่านั้นเองนะครับใครได้ไปถือว่าคุ้มนะคันนี้ผ่อนแค่ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับจัดโปรโมชั่นฟรีดาวน์ฟรีค่าจัดค่าโอนภาษีพรบเราขอออกให้ลูกค้าเองนะครับคันนี้ถ้าลูกค้าเครดิตดีจัดฟรีดาวน์รอผ่อนเติมน้ำมันขับอย่างเดียวนะครับของเราก็จะมีศูนย์บริการนะครับตรวจเช็ครถให้ก่อนส่งมอบให้กับลูกค้านะครับ ลูกค้าก็ รถอนุมัตินะครับเติมน้ำมันขับไปแบบยาวๆเลยนะครับคันนี้เป็นเครื่องดีเซล 2.4 ลิตรนะครับ4สูบ 16 วาล์ว150 แรงม้านะครับถือว่าคุ้มมากนะครับปี 2021 ด้วยนะครับถ้า เปรียบเทียบกับป้ายแดงนะตอนนี้นะคันนี้โอ้โหแบบถูกมากเลยนะครับลดไปได้หลายแสนเลยนะครับลูกค้าอ้าวนะครับพาชมนะครับคันนี้จะสวยขนาดไหนนะครับมาเริ่มจากกระจังหน้านะครับกระจังหน้าของเขาก็จะเป็น โครเมียมนะครับตัดกับดำเงานะครับสวยกริบเลยนะตัวนี้สวยมากนะครับทะเบียนผอพึ่งนะครับ6840 อุบลราชธานีนะครับคันนี้เป็นรถจังหวัดอุบลนะครับอ้าวมาดูด้านข้างตัวรถนะครับด้านข้างของตัวรถนะครับเนี่ยนะครับ Hilux นะครับเนี่ยถ้าเป็นโตโยต้านะครับ Hilux ก็จะติดอยู่ตรงนี้นะครับ ตัวนี้ไฟเลี้ยวนะครับจะอยู่ด้านข้างของกระจกมองข้างนะครับเนี่ยนะครับแบบนี้เลยสวยๆนะครับล้อเนี่ยครับเราทำเป็นดำหน้าเงาให้นะสวยๆแบบนี้เลยลูกค้าไม่ต้องไปทำเพิ่มนะครับตัวนี้นะครับไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มนะครับเราทำให้ฟรีเลยนะครับล้อนะครับตัวนี้ ล้อเป็นแม็กอลอยจากโรงงานนะครับทำสีให้ใหม่นะครับเป็นดำหน้าเงานะครับแต่ตัวนี้ยางเนี่ยเราเปลี่ยนมาให้ใหม่ๆเลยนะครับปีใหม่ๆเลยตัวนี้พร้อมใช้งานมากนะตัวนี้ นะครับมือจับนะครับเปิดประตู เนี่ยนะครับมือจับเปิดประตูก็จะเป็นสีขาวสีเดียวกับตัวรถภายในนะครับก็จะเป็นเบาะหนังนะครับเนี่ยนะครับ ได้เป็นเบาะหนังนะสวยๆแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวค่อยพาชมภายในนะครับมาชมด้านท้ายของตัวรถนะครับ ด้านท้ายของตัวรถจะสวยขนาดไหนนะครับ เนี่ยไฟท้ายนี่กริบเลย นะครับไฟท้ายนี่กริบเลยนะครับสวยมากนะเดิมโรงงานนะครับตัวนี้ มาพร้อมกับกันชนท้ายนะครับเนี่ยลูกค้าได้ไปพร้อมเลยกับกันชนท้ายนะครับ ตัวนี้ก็จะมีไฟเบรกดวงที่3นะครับอยู่ตรงนี้เดี๋ยวดูแม็กไลเนอร์หน่อยนะครับสวยไหมนะครับแม็กไลเนอร์ยังสวยๆเลยนะครับคันนี้กริบๆเลย นะครับโอ้โหสวยมากคันนี้บอกได้เลยถ้าใครได้ไปถือว่าคุ้มเดี๋ยวผมพาไปชมภายในของตัวรถว่าจะสวยขนาดไหนไปชมกันครับมาเดี๋ยวผมพาชมภายในของตัวรถคันนี้นะครับกุญแจนะครับจะได้เป็นกุญแจรีโมทนะครับตัวนี้นะครับ หน้าจอนะครับตัวนี้จะเป็นตัวนี้แล้วนะครับ Z Edition นะครับปี 2021 เดี๋ยวฟังเสียงเครื่องก่อนนะครับนิ่มไหมนะปี โอ้โห ชึ้งเดียวติดนะ บอกได้เลยนะครับ คันนี้เกียร์เป็นเกียร์ 6 สปีดนะครับ เนี่ยเกียร์ 6 สปีด ถ้าถอยหลังเราก็จะดันข้างนี้นะครับ ดันซ้ายสุดแล้วขึ้นหน้านะครับ เนี่ยนะครับ จะเป็นเกียร์ถอยหลังนะครับ ตัวนี้นะครับพวงมาลัยก็จะเป็น 4 ก้านนะครับ 1 2 3 4 นะครับปี 2021 นะครับ ภายในของตัวรถคันนี้นะครับเบาะนะครับก็จะได้เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่สีดำ นะครับ คอนโซลก็จะเป็นสีดำนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ เนี่ยเล่มคู่มือยังอยู่ครบนะครับ โอ้โห รถคันนี้ สวยมากนะครับ เนี่ยดูเครื่องเสียงนะครับ นะครับ เนี่ยนะครับโอ้สวยๆแบบนี้เลยนะครับ สวยมากนะคันนี้บอกได้เลยนะครับ ภายในก็จะเป็นนะครับ ตัวนี้ก็จะมีแอร์แบ็กนะครับคู่หน้าให้นะครับ สวยๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวพาไปชมห้องเครื่องกันนะครับ ห้องเครื่องจะสวยขนาดไหนไปชมกันครับ มานะครับ มาชมห้องเครื่องกันนะครับ คันนี้นะครับได้ไปในส่วนของระบบเบรก ABS นะครับ ข้างในมีถุงลมนิรภัยให้แล้วนะครับ ครบแล้วนะครับ ภายนอกนะครับ ตัวนี้ก็จะมีระบบเบรก ABS นะครับ ป้องกันเบรกล็อกนะครับ เวลาขับนะครับ ตัวนี้เครื่อง 2.4 ลิตรดีเซลนะครับ เครื่องดีเซลนะ ไม่ใช่เครื่องเบนซินนะครับมาดูความเดิมนะครับของ ด้านหน้าของเขานะครับ เนี่ยนะครับ คานหน้านะครับจะเป็นคานเดิมนะครับ คานหน้าคานเดิมจะเป็นแบบนี้นะครับ มีตัว L นะครับ ตัว R นะครับ นะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ รอยเหล็กฝากระโปรงยังอยู่ครบเซตนะครับ ตัวนั้นนะครับมีเพจนะครับ เนี่ยนะครับเพจยังอยู่ที่จุดเดิมนะครับ เนี่ย นะครับคานหน้าไม่ล้มไม่เอียงนะครับ แสดงได้ว่ารถคันนี้นะครับไม่เคยพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอนนะครับฝากระโปรงเดิมโรงงานนะครับเนี่ยนะครับ บางเฉียบเลยนะครับ โอ้ใครได้ไปถือว่าคุ้มนะครับ คุ้มมากนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับก็โทรมาได้เลยนะครับที่เบอร์ 098-469-699 นะครับ สมยงคาร์เซ็นเตอร์ ยินดีให้บริการนะครับ เดี๋ยวคันหน้านะครับจะเอาคันไหนมารีวิวให้กับลูกค้าได้รับชมคันสวยๆนะครับ กดติดตามไว้หน่อยนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ